มาพี่น้องบาดนี้กะถึงได้เวลาอันพาควรปู้สมาคักแต่บ่อันนี้ ต้มน้ำต้มน้ำสิลวกกุ้งนี่เด้อพี่น้องเด้อกุ้งตัวบักใหญ่นะเฮ็ดกินกันเฮายามแลงบัดนี้
เฮ็ดจังไดกินสู้กันกินนะแม่
ลวกแล้วค่ะ ลวกเอาอืม
ลวกเลยเอาเอาเอา
น้ำก็ได้เดี๋ยวไปหาเอาเกลือมาใส่ก่อนเด้อพี่น้องต้องใส่เกลือ
พี่น้องพี่
สวัสดีค่ะมากินกุ้งโดยเฉพาะค่ะ
<laughs> พี่สาวค่อยมาแล้ว <laughs> ก่อนไปจะได้อุ้มน้องเมียกเนี่ยน้องมาหน้าไปใส่พี่วัน
น้องมาน่ารับ
<laughs> น้องมาหน้าหลับพี่น้อง
หน้าไปเป่าเค้กน้ำเขา
มาหน้าไม่ได้เป่าเค้กกับนอนหลับพี่น้องไงเอาพี่น้องบัน
เออ
ลวกเอาเลย
ใส่มันเนี่ยแต่แถมดีเนาะ
ก็น้องกินข้าวเห็นไหมเมื่อกี้น้องกินข้าวบวมบวมบวมกินข้าว
ใส่ใหญ่พี่น้องเลย
ใส่ตู
ไม่มีตับ
ใส่โตเลยพี่น้องเลย
เออ
เดี๋ยวสู้กันกินพี่น้อง
น่ะบอกเอายังไงกระปากให้เปลืองนะป่วยโล
อืม เอาไข่เอานี่มาใส่พี่น้องใบมะกรูดอันนี้ถ้วยเจ้ามันยังนั่งอ้นนั่นแหละ
หมึกไข่หมึกไข่
ก็มึกไข่เด้อพี่น้องอันนั้นเด้อ
ปะโคเมื่อขอยสิซื้อเมื่อ
เออ
พาข่อยไปซื้อในเด้อ
เดี๋ยวพาไปซื้อ
หมึกไข่อยู่ลาวบ่มีเด้
เดี๋ยวไอ้ถือหวยเดี๋ยวไอ้ถือหวยผู้ใดซื้อให้เลยอืมซื้อหวยรอบหน้าน้องมึกไข่น้องพี่น้องน้องวันลันขอโทษขออภัยพี่น้องอ่าพี่น้องเลยมันโตใหญ่แล้วมันก็น่านซุกเติบไปเลยนะแม่เนาะ
อืม
เอ้ยแต่เสียให้พี่น้องเลยน้อง
มันสุกอยู่
ฟังน้องอยู่เด้อไอ้เบิ่งเด้อ
โอ้ครับพี่น้องเรียบร้อยสุกแล้วไปเนี่ยเอ้ยแต่เสียบแต่ว่าวับตรงนั้นยังต่อยมันนี่แม่
ไอ้เบิ่งเด้อไอ้เบิ่ง
ลวกปลาหมึกนี่
กินกวาดคู่น้องบ่ลูก
เอ้ยแต่เสียบหน่อย
ปลาไข่ค่ะกะลิโอน อืมเฉพาะมันจังนั้นเนาะ
ผ่านกินก็คักโลดบัดเนี่ย
นั่นแหล้วข่อยว่าข่อยสิซื้อ
แต่น้ำมันต์เอาน้ำไม่เด้มันเอาน้ำเก่ามายังแซ่บพี่น้อง
น้ำเกาแล้วมันแสบนัว
แม่มีความนัวของ
อืม
ขัวกุ้งไหมนะพี่น้องพี่น้อง
สวัสดีค่
สวัสดี
ว่าเวียนเอา
ะ
จ้า
เอาน้ำ
สวัสดีค่ะ
ข้าวกินมาเนี่ยกิน
มากินกุ้งใหญ่เด้อพี่น้องเด้อกินลวกกุ้งเด้อ
วันนี้วันเกิด
มันเกิดน้องลุง
อันนี้วันเกิดน้องลุง
วันเกิดน้องลุง
สวัสดีเด้อจ้า
เพิ่นเรียกไอ้นึกไอ้แบงค์มาพร้อมเด้เรียก
ขอบคุณทุกคำอวยพร
สบายดีป่ะลุงเลยลูก
ประวันมาพร้อม มะนาวกุ้งไหมลูกมะนาวกุ้งไหมเอานั่นนั่นนั่นพี่ปูเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวประวันแกะแกะให้กันอืมมึงเนี่ยเพิ่นตื่น
ตื่นพอเพิ่นนั้นไขประตูไปอ่ะคือเห็นแม่มอนนะคือเห็นเราไปใส่ละเขานอนในหลุมมันนะเขาก็ปิดไฟ
เจ๊
เขาจะเอาลงไปนอนฮะ มันก็นอนในมันแหละเขาเสื้อไปเขาก็รับ
เนี่ยเพิ่นกุ้งกุ้งตัวใหญ่
เพิ่นก็เลยตื่นได้ยินเสียงพอเพิ่น
สวย
แม่แกะกุ้งให้อ่ะ เอาไหมคะ
กินบ่ลูกแม่แกะ
กุ้งตัวใหญ่เลย
อืมกินผักเลยกุ้ง
แม่แกะให้
นะ
นี่ลูกหัว
อืมมันโตใหญ่กินผักเลย
หัวมันนี่ก็อร่อยนะลูกเนี่ยเนี่ย
เมฆอยู่น้ำลุงเพียกุ้ง
แซ่บ
เออหนูหยิบกินสิลูก
บ่ได้กินนะเห็นบ่ประวันเห็นบ่เห็นบ่นี่
กินกุ้งไหมคะกุ้งหน่อยเอากุ้งหน่อย
บ่กินบ่กิน
มาไหน
ไหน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 
เออสร้างบ่กินกุ้ง
บ่กินอาหารทะเลบ่กิน
อืม
เอาประวันกิน
ขนมนี่ขนม
แม่แกะให้ลูก ใจเย็นลูก
ขนมมาให้กิน
อ่า อุ้ยหัวมัน
มามาพี่น้องมากินกุ้งใหญ่น้ำกัน
กุ้งตัวเบลเลอร์เลย
มาเด้อจ้า
แจ่ว
กินอย่างกุ้งกินหมึกเด้อ เอฟ ซี ทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ มามามา
อืม
ฝนกระตกฟ้าห้องตึมๆนะ
น้ำจิ้มก็อร่อย
ฝนตก
นี่มันไอ้กุ้งเนี่ยจิ้มให้เลยแต่กินตำเนาะ คือกัน
มานาไม่กินอะไรเลยมองเดี๋ยวก้อยกินเค้กนะลุงนะ
แล้วเป่าเค้กใช่ไหมคะ
อืม
เนี่ยเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นดีใจพี่
อาหารแซ่บๆบ่มักมามานาเนาะ
อืม
ตัวเลี้ยงกับบ่กิน
เอาไหมป้าวันแกะให้หมดหมูขาว
ใช่สุดจะจะให้ลูกเขากินถ้าลูกเขากินน่ะไม่ยั้งเขาก็จะซื้อให้กิน
เรากินไงไม่เลือกของกินนะ
เลือก
ทำอ่างนะ
เลือกอันนี้แหละ
ต้องดมเบิ่ง
ประเดงประแดกนี่แล้วรุ่นละคนละ
ดมเบิ่งแล้วตอนแล้วกินยังก็ดมเบิ่ง
บัวไม่ยิ่งเลยแหละ ลูกคือผู้ชาย
บอกกินยังเลย
ไม่ยิ่งเขาสิอันนั้น แบบนั้นน้อยนึงไม่ยิ่ง
อาหาร
อืมไม่ยิ่งเรื่องอาหาร
มีไข่ไหมลูก
หนูมันตำปุ่น
ผักกุ้งขอตัวพวกไงกินผักอยู่
ลุงกับร้านเอากันแบบ ลุงกันแบบ
ยังโมรับมันจะเหมือนมันโมนอน
มันอยากนอนอยู่
นี่นอนกอดอันแม่จังนอน
นอนก็ต้องแม่โกมจังรับแม่โกมมารับได้ นอนแม่ได้
แมน
ถ้าแม่บ่นอนน้ำเซินบ่รับ ไปนอนน้ำแม่ได้ได้งมท้องแม่ลิ้นแล้วละ
เพราะว่า เด็กหน่อยมันติดแม่
แซ่บบ่
พอแล้ว
อันน้องมันเทิงบ่
น้อยหนึ่งบ่เอาไปหลายเอาไปอืม
กินยังลูก
กิน ทำไมแกะกุ้งหมดเลย ว้าวเนี่ย
อืม
กินตัวเดียว
มะนาวนี่ยังไม่กินเลย โอ้ย
กินกุ้งป่ะ
เก่งไหมล่ะคะ
อืม เดี๋ยวทานเค้กนะลูก
แจ่วถ้าตำเองแซ่บ
แซ่บนะ
จะไปซื้อแจ่วเป็นขวดนะมันแซ่บมันแซ่บ
มะนาวชอบเปล่าชอบกินเค้กอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืมมือจิ้มได้
อิ่มเลย
แซ่บเลย
แซ่บ
อืม
อืมเจ้าเห็ดเองแซ่บ
แซ่บ
เป็นขวดของไปซื้อจักขวด
อืม
มันแซ่บ
เดี๋ยวเขาพักอ่ะ
เฮ็ดเองแซ่บ
มาหลาม
แซ่บคือกันแซ่บเพิ่นแซ่บโตแซ่บเพิ่นบ่แซ่บเฮาแซ่บไผแซ่บมันเห็ดของกินบ่คือกันเนาะพี่น้อง
แซ่บอันนี้เขาว่ามันแซ่บมันแซ่บเป็นขวดเขาขายเป็นขวดขวดสามสิบบาทเก้าบาท
เขาเห็ดเปรี้ยวน้ำเนาะ
มันมันมีรสชาตินัวมันจะแบบใดคนมันคิ้วๆไปได้แบบหนึ่ง
เขาจะเป็นงัวน้อย
บ่ค่ะ มันผสมเปรี้ยวเขาเฮ็ดเองแบบนี้
เฮาเห็ดเนี่ยมักนาวสดแหม่มเลยแซ่บ
อืมเดี๋ยวมาใส่ให้
ตำกระปุ่น
สลัดเดี๋ยวเขาผักเนาะกรอบผักหรือสลัดนี่เหรอ
อืม
ยำได้แต่ผักเนาะ
สลัดแก้วบ่
แพง
น้ำสลัด
งาม
สลัดแก้วเลยนะ
งามเลย
โลละร้อยบาท
เออสลัดนี่นะ
อืมอันหนึ่ง
ขีดละสิบบาท
แล้ว
อะไรคะ กินเนื้อตำข้าวปุ้นแซ่บอยู่ด้วยล่ะ
แซ่บ
อ่า
กระปุ่นบ่ลูก
ไอ้เหรอ อ่ะ พอแล้วลูกพอแล้ว ปล่อยคนหนึ่ง
ร้อน
อืมเอาละ
แบงค์แม่งวางไว้ก่อนเดี๋ยวแม่แกะให้ อืมเห็นไหม
พระเอกมาออกของน้ำจักหน่อยครับพี่น้อง
กุ้ง
เอาไหมเอา
ใจกุ้งก่อน
นี่ นางลำไยโชว์หนาแล้วรอกัน
เปื่อนได้มือ
โอ้พี่น้อง เหมือนกวดเหมือน
เปื่อนเด้
เอ๊ะเอ้ยขึ้นรอแต่ว่า ไม่ไปพี่น้องไป สวัสดีครับพี่น้องครับวันเกิดหลานมาเนี่ยเอาหลานมาโชว์สิเราพี่น้องสวัสดีปะ
เอากุ้งเอากุ้งก่อน
เอากุ้งกัน
บ่เป็นบ่เป็นดอก
เอาลูก
เอา เอาบอก
มามัม
โอ้บ่กินเลยพี่น้อง
อยากนอนอยากนอน
อยากนอน
แล้วน้อง
บ่กินแล้วนะบ่กินละ
มานาล่ะคะ
เอาข่าวของไปพี่แป๊บ
อืมนั่ง
เออเออเออ
แล้วน้องมานาลูก
ก็จะเป็นอะไรล่ะ
หนูจะกินอะไร
นั่งอยู่ชั่วโมงหนึ่งแบบตอนที่เช้า
เอาได้เจ็ดนาที โอเคแล้วนะลูกเนาะ
โอ้ยดูสิ
พากันกินแซ่บๆอันนี้นะแม่เนาะ
มันเบิดแล้ว
แซ่บแซ่บ
<laughs> โอเคพี่น้อง
แซ่บอันนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับ
อืมของพ่อมากินจัง
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวจะหน่อยเป่าวันเกิดเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ยังไง